และลงครับ ต่อมา
สวยงามสวยงาม
เดี๋ยวๆพี่ต่อมา
ใจเย็นนะครับ
ทีมอะไรทีมอะไรครับ
ชะมดนะครับ
ชะมดชะมดเตรียมตัว1 2 3ชะมดโยนครับ เอาไว้ใช้มือรับไม่ได้เอาใช้เสื้อ ต่อไปอีเห็นอีเห็น อีเห็นเตรียมตัว1 2 3ทีมต่อมาทีมอะไรก็ทีมอะไร กระสู้กระสู้เตรียมตัว1 2
ตามไปครับตาม
แล้วบอกหญิงไม่ต้องโยนไม่โดน
หอยทากรู้ตัวนี่พร้อมหอยทาก1 2 3โยน โอเค และสุดท้ายสิงโต หอยทากครับสารภาพบาปโนอาสิงโตพร้อม 1 2 3โยนครับ
โอเคครับอยู่แค่ตรงนั้นนะครับ
ยอดคะแนนสิงโต100คะแนน
โอ้ ได้100 คะแนน ทีมนี้ได้
แต่สปิริตครับถ้าไม่อยากโดนหัก50คะแนนศิลปินโดนลงน้ำเลยครับ ตอนนี้นะครับก็นะครับถึงเวลาแล้วที่ย้ายว่าเนี่ยแยกย้ายกันพักผ่อนตามอัธยาศัย6 โมงตรงนะครับเราจะมาเจอกันด้านหน้าล็อบบี้นะครับเพื่อจะเดินทางไปรับประทานอาหารมื้อเย็นพร้อมกันอย่าลืม
ครับผม
ปาร์ตี้กับคืนนี้ของเรานะครับ
ชุดคาร์บอยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับนะฮะท่านใดที่เตรียมมานะครับคืนนี้แต่งให้สุดเสวียงเลยนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับผม
สำหรับกิจกรรมวันนี้ขอเสียงปรบมือกับไฟด้วยนะครับ
ลองนี้ลอง